สวัสดี สิบโมงเช้าของวันที่สามสิบ
อยู่ในหลอดไฟเออ
กะหรี่ตื่น
อืม
รำคาญรำคาญ
ไปทำงานกันเถอะ
แกอีเป็ด
<laughs> ไม่เคยนอนหรอ นอนไม่รู้จักพอ พอให้นอนเสือกไม่นอน เดี๋ยวมึงเจอแน่ The Ghost
เปิดแล้วไม่ฟังหรอกไอ้สัตว์กูฟังไง กูฟังกันจบเลยไอ้เหี้ย
ฟังอะไร
The Ghost อ่ะ
Ghost จริงเหรอ
เออแล้วก็
กูหลับก่อนอีกนะ
เปิดน้ำเหี้ยก็ไม่รู้ฟังกูนี้ก็ได้
เปิดให้มึงกูฟัง
มึง กูเปิดแบบเดียวกูหลับเลย แล้วกูฟังอะไรรู้ปะโรงแรมจีน <laughs> มึงฟังด้วยเหรอเอก กูก็ว่าแล้วทำไมพวกมึงเงียบๆกันวะ กูนึกว่าเล่นโทรศัพท์กัน
งงแล้ว
สิบโมงไทย โอ้ยง่วงจังเลย ทุกคนนี่ค่ะ อากาศที่เคกวนจิงผินโฮเทล หรือว่าที่พักของเรา บรรยากาศรอบๆเป็นอย่างนี้ อุณหภูมิประมาณ สิบ องศา หนาวก็ยังมีคนแบบใส่เสื้อหนาวไปทำงานไปเที่ยว แล้วก็แก๊งไรเดอร์ขับรถกันให้ว่อนเลย อากาศหนาวมาก ไม่ได้หนาวหรอกเย็น วันนี้ อี พี สามเดี๋ยวเราจะไปหาร้าน coffee เบเกอรี่แดก ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ฟัง The Ghost จนจบนะคะ
เปิดไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้จะเป็นตอนอะไรดีคะ
ตอนเหี้ยก็ไม่ฟังอะ
ต้องฟังทำไมอะ
แหมอีสัตว์ไม่ฟังได้มั้งดังขนาดนั้นอะ
จริงเหรอ ขอบคุณนะที่อยู่กันเป็นเพื่อนส่งเพื่อนเข้านอน
เปิดแล้วก็ไม่ฟัง นอนเหี้ยแล้วก็ลุกกินพื้นที่ชิบหายเนี่ยไอ้เอกนอนอยู่ตรงนี้
เออ
นี่แล้วกูเหลืออยู่แค่เนี้ยแล้วเสื้อตัวโคตรใหญ่เลยตัวเองก็ตัวใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
เออ ทำไมพวกมึงได้หมอนคนละสองใบวะ
โคตรนะเสื้อแม่งก็ตัวใหญ่ คิดว่าตัวเองตัวเล็กมั้ง
ตอนนี้กี่องศาคะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เหี้ยอะไรกรุงเทพอ่ะอีสัส
เนี่ย
เซี่ยงไฮ้สัตหีบ
มึงมึงตั้งเป็นของเซี่ยงไฮ้หรือเปล่ามัน
ก็
สด
กรุงเทพ
นี่ไง
เวอร์
ไม่ใช่หรอ
จีน
เป็นที่อะไรก็เพื่อนอยู่หอไข่มุกสัตหีบ
กูเกลียดพวกมึงอ่ะ อาบน้ำแต่งตัวเริ่ม เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันนะคะ กับเสื้อวอร์มหนาๆหนึ่งตัว และกางเกงบางๆหนึ่งตัว แต่งเหมือนหิมะตกอะไปกัน แดดเล็กน้อยกับอุณหภูมิที่ไม่ทราบได้หนาวเย็นและสบายมากค่ะตอนนี้เรากำลังมาหาของกินหรือว่า breakfast ตอนเช้านะคะเพื่ออยากกินข้าวต้มโจ๊ก แต่ไม่รู้จะมีไหม นี่ตัด
ผลไม้บ้านเขาน่ากิน
เนาะ เราซื้อผลไม้ที่นี่ไปที่บ้านกินเลย ไปดูกันนะคะว่าเช้านี้เราจะได้อะไรกินบ้าง ไปกัน เขาไม่คิดจะหันไปกินข้าวกัน <laughs> กินข้าวต้มเช้าอ่ะไม่มีกันบ้างเลยเหรอเอ้ยไก่หอมมาก ไก่ทอดหอมมาก
แดกข้าวมันไม่เนาะ
อีสัตว์ ทำไมมันมีแต่เมนูเส้นวะ
แล้วเขาใช้ชีวิตด้วยเส้นเลยเหรอ
ใช้ตะเกียบตลอดเลยเหรอชีวิตนี้จะไม่ใช้ไม่ใช้ช้อนใช้ส้อมกันบ้างเหรอ นี่ห่าวอากง นี่ห่าวอาม่า อันนี้เหมือนจะเป็นสวนสาธารณะปะ
ระวังรถดิรถ
เห็นแล้ว อันนี้โรงเรียนไหมนะ
มันน่าจะทะลุไม่ได้
ทะลุไม่ออกไปนู่นไงถนนใหญ่ อุ๊ย เอาอีกละ อบอุ่น เห็นแล้วอบอุ่นเลยเหรอเยี่ยวจะแตก อันนี้เป็นข้าวผัดมาจากไทยนะคะมากินที่นี่ค่ะ
อันนี้บะหมี่
อันนี้กินโจ๊กสามย่านเอามาจากสามย่านโดยตรง อันนี้กิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านยี่ตุ๊ก อันนี้กิน
บะหมี่ปะเนาะ
บะหมี่น้อย บะหมี่เกี๊ยว อร่อยมาก อาหารจีน แซ่บ เยี่ยม กว่าจะได้กินนะคะเกือบนั่งประมาณยี่สิบนาที วุ้นแปลภาษาไม่ได้ผลนะคะ
อาจจะได้อยู่นิดหนึ่งนิดหน่อย
น่าจะเป็นมันบดกินเข้าไปเลยจ้ากินกับข้าวผัดล้านนา ต้นกำเนิดบ้านเรากว่าจะได้แดกแต่ละอย่าง ออกจะลำบากแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้เมื่อเรามาใช้เงินเขา ปัญหาก็จะมีบ้าง ไม่มากก็น้อย
ให้ดูดิ เปียกหมดแล้ว
คนจีนมันต้องว้าวอ่ะ ฮะคนจีนมันต้องว้าว
เปียกอ่ะ
ค่ะหลังจากที่ซื้อได้ได้กินจ๊ะ มิติใหม่กินแบบไหนคะ
กินแบรนด์แต่ได้น้ำแข็งมินิมาร์ทค่ะ
<laughs> เพราะว่าอะไรน้ำแข็งหมด
มีด้วยชาร้อน
จะไปดูเสื้อผ้าแบรนด์เนมสักตัวสองตัวแต่ไม่ได้ซื้อนะดูเฉย ก็กูถามว่าแถวนี้มีสถานที่เที่ยวไหนที่แบบว่าสามารถเดินไปได้ไม่ไกลมั่งเขาก็บอกว่าเดินไปอีกหน่อย <laughs> แล้วก็สนุกดี <laughs> มึงตลกมากพนักงานร้านขายเสื้อผ้าไหนโชว์แบรนด์หน่อยสิ
ตรงนี้ไหม
มาเดินไปนี่
เนี่ยลองเดินไป
นี่เสื้อผ้าแบรนด์ฮาลา
อะไรอะไร
ฮาลา กับงบหนึ่งร้อยสามสิบแปดหยวนหมดไปแล้วเกือบพันขอแรงบันดาลใจในการซื้อหน่อยค่ะ
อุ้ย
สวยดี
ฮะแล้วเมียใส่ได้ไหม
ได้
โอเคชอบไหมเสื้อผ้า
ชอบครับผมจ่ายตังค์เอง
คุณต้องชอบอยู่แล้วเพราะคุณจ่ายเองผมไม่ได้จ่ายให้นี้เป็น feel เหมือนเทศกาลตลาดนัดช่วงเย็นมันจะมีแบบร้านข้างทาง
แบบว่าเป็นที่เที่ยวแบบเสาร์อาทิตย์อะเป็นตลาด
ใช่เออเออใช่ใช่
อะไรแบบนั้น
แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะตรงนี้ก็จะมีแบบเครื่องเล่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะมีปาโป่งมีโยนห่วงเพื่อได้รางวัลอะไรเงี้ยทุกคน feel เหมือนแบบเหมือนบ้านเราแหละแต่ว่าที่นี่เขาจะมีบรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยแบบอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยคนก็จะออกมาเดินมา อะไรกันอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นห้องพักก่อน ภารกิจตอนสี่โมงนะคะ ทำอะไรไฟกูไม่ใช่ไฟ ไฟของกู เสือกบ้างจะเปิดไฟเพดานอะไร
จะแต่งไหมอีสัตว์เร็วๆมา จะแต่งไหมอีแก่
อันนี้ทำแคมเปญอะไรอะแต่งหน้าสัตว์เหรอ
แต่งหน้าสัตว์เลื้อยคลาน
อันนี้มันซื้อมาเท่าไหร่
เกือบสี่สิบบาทเงินไทยอะ
เอาเอาจมูกทรงนี้มึงอะ
ไม่ต้องเสือก
แต่งออกมาก็แก่เหมือนเดิมอีสัตว์
อยากน้ำก็กันเธอยังไม่อาบน้ำเลย แต่ยี่นี่เสร็จหมดแล้วอะคืออะไร
ไปปิดม่านนี่มันหนาวเปิดทำเหี้ยแล้วหนาเนี่ย
อีนี่มันเปิดตั้งนานแล้ว
มึงอะไรไม่ปิด
มันหนาวกูบอกว่ามันหนาว
กระเทยพร้อมออกล่าแล้วค่ะทุกคน
ที่สุดเราก็กำลังจะไปทำภารกิจเดิม
เตรียมติดตามรอลุ้นกันนะคะตอนนี้อุณหภูมิที่ภูตรงตอนนี้สิบเจ็ดองศานะคะอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ พร้อมกับสถานการณ์บ้านเมืองที่คึกคักนะคะมีเด็กๆเล่นการบรรตามปฏิภาษาของเด็กโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาทางขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะ let's go
อัปเดตสถานการณ์นะคะทุกคนตอนนี้หนาวมาก ประมาณกี่องศานน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดองศานะทุกคนหนาวมาก ไปค่ะ
แล้วอุณหภูมิกำลังจะลงต่ำเรื่อยๆ
ว่ามันยิ่งดึกยิ่งหนาวว่ะเราเจอรถไฟฟ้าแล้วค่ะ
ดูด้วยค่ะเดี๋ยวมาไม่ถูกอีกตายห่าทีนี้
อีดอกเลขอะไรล่ะ
มึงจะมาทะเลาะกันเรื่องทางออกไม่ได้นะอุ้ย เดี๋ยวเลย
อุ้ย อีดอกหนังยุ่ย ไม่เนี่ย ยุ่ยมันติดไหมน่ะมึงอ่ะ
เปิดแมปดู
แก่แล้วก็อยู่บ้านอีสัตว์มาทำไมเนี่ย
อะไร หมุดขึ้นนี่แล้วเหรอ เออ
เออ
แล้วทำไมหมุดเมื่อวานไม่ข้ามน้ำไปล่ะ
พอแล้วอยู่คนละฝั่ง
แล้วเป็นที่อะไรไม่อัปเดตแมปอะจีนอะให้กูข้ามแม่น้ำไปมั้ง
เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่ตาใครสวยสุดจูก็เลยรู้จัก
ไม่ว่าใครก็กูทำอีสัตว์
โอเคไปกันต่อ let's go
ไป
แล้วเราก็มาถึงสถานีหนานจิงหรือว่านานจริงก็ได้นะเราจะเรียกว่านานจริงเพราะมันนานจริงๆเลยแล้วก็เป็นสถานีที่เราจะมาเที่ยวเดอะบันนะคะที่เราไปเมื่อวานไม่ใช่เดอะบันเพราะที่เราไปคือหอไข่มุกวันนี้เราก็จะไปเดอะบันเดอะบันและเดอะบันไม่รู้ว่าเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอกันเดอะบันอ่ะ นู่นป้าริมน้ำ ตอนนี้เรามาเที่ยวเหมือน feel ยุโรปเลยตอนนี้
สิ่งหนึ่งที่เขาปราบไม่ได้เลยคือกลิ่นบุหรี่เว้ย
ใช่ควันที่เห็นนี่น่าจะเป็นแบบกลิ่นบุหรี่นะไม่ใช่แบบหมอกลงหรืออะไรนะ มันคือกลิ่นบุหรี่
เหมือนเขาสูบบุหรี่จัดมากอะที่เนี่ย
เขาบอกว่ายิ่งไปตรงท่าเรือมันจะยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่าคนมันเยอะ
ไม่ว่าคุณจะไปในเมืองหรือว่านอกเมืองหรือชานเมืองคุณก็ต้องได้กลิ่นนี้ค่ะน่ากินหน่อยนอน
คิดปะ อันนี้อูด้ง กูอยากกินไก่ทอดกูจะไปกินไก่ทอด
ไม่อันนั้นอันนั้นกินอันนั้นคือย่างเหรอ
ย่างย่างถ่านหินอ่ะ กูจะกินแบบ นี่ น่ากินมีกุ้งด้วย
อร่อยแต่ว่าร้อนมากครับผม
มันคืออะไรอ่ะยังไม่รู้เลย
มันคือไส้กรอก
ร้อนอ่ะ
ต้องค่อยๆกิน
ควันขึ้นเลยอะ ดีมาก ดีงาม
ไม่มีซอสเหรอเป็นแบบ
ไม่น่าจะเป็นกินสด
กุ้งทอดอ๋อ ของกูสามสิบห้าหยวนร้อยห้าสิบ อ๋อเย่
อ่าจริง อร่อย
กุ้งทอดไม่มีซอส
มาเดี๋ยวบันเยอะมากเลยอ่ะ
เมืองที่นี่เลิศนะเอาจริงแต่ถ้าเรามาเมื่อวานมันก็เหนื่อยจริงแหละ
คนเลยเลือกมาเดอะบันเยอะอะ
ใช่
เหมือนเป็นว่าที่เที่ยวไฮโซอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าถ่ายรูปกับมุมตึกอะไรเงี้ยเยอะแยะสวยของกินเยอะมากเอฟลิฟลิฟหายแล้วต้องทานลิฟอีกรอบคนเยอะมากประชากรมาอยู่ตรงเดอะบันหมด เป็นแสนอยู่ตรงเดอะบันหมดทุกคน
เออแต่ก็ดีแล้วที่เรามาเดอะบันหนึ่งวันอ่ะเพราะแบบมันเยอะมากอ่ะมันเดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอยู่ดี
ประชากรครึ่งประเทศอยู่ที่เดอะบันหมด
จริง มึงถึงมาทันเมื่อวานก็ต้องรีบกลับอ่ะเนาะดูดิใหญ่ขนาดเนี้ย จะบ้า
ก็ดีที่เราไม่ได้ตัดสินใจมาต่อเพราะถ้าเรามาต่อเราก็ไม่ได้มาทำอะไรมันมันปิดหมดแล้วอะเข้าใจปะ
เออนี่แหละตอนนี้เรามาแบบถึงเร็วมากวันนี้ถึงแค่ทุ่มหนึ่ง่เองมั้ง
ใช
ขอบคุณนะให้กูเหลือค่ะข้าวนะขอบคุณนะที่ให้เพื่อนแบ่งปันจาก
อันนี้อะไรอะไมคาราโอเกะเหรอ
ไม่จากอันเท่านี้ ขอบคุณอันนี้คือให้กูกินหมดได้
มันคือไมค์คาราโอเกะ
อ๋อคือกินหมดได้ไหมถามก่อน
กินกินหมดเลยกินหมดเลยครับหมดแล้วมันใหญ่เกิน
เพื่อนบอกว่ากินหมดได้นะคะแต่เพื่อนกินไปประมาณโห มันอะไรเท่านี้ทุกคนเพื่อนเหลือเท่านี้ บอกว่ามองมากินเลยขอบคุณนะ
ขอบใจ
ใจรักเพื่อนเลย
ไปเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปกันนะคะตอนนี้อากาศกำลังดีมากทุกคนแล้วจะเห็นหอไข่มุกฝั่งที่เราเคยไปด้วยนะคะทุกคนไปดูกันเลย
Let's go กรอบกว่าเมื่อวานปะ
นี่ค่ะเรากำลังจะไปถ่ายรูปนะคะซึ่งเรา ได้ช่างภาพที่สามารถ เดินเข้ามาทักเป็นภาษาไทยได้เราก็ต้องมาลองดูกันว่าเรากดราคาแล้วนะคะเขาก็จะให้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่จ้ะตอนนี้เราได้ตากล้องนะถ่ายรูป นี่ตากล้อง นี่นะ ตากล้องกระไดแบบ หล่อมาก
ถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้าได้ไปทั้งหมดหกรูปร้อยสิบหยวน เป็นเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไทยแต่เขาพยายามพูดภาษาไทยกับเรามากสื่อสารกับเราแล้วเราก็ชมเขาว่าเออผลงานคุณดีมากเลยนะสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเขาเขาก็ขอบคุณเราแล้วก็ขอบคุณเขาเป็นเป็นมารยาท เขาก็เลยแถมฟรีมาให้อีกหนึ่งรูปเป็นเจ็ดรูป และแคมเปญต่อไป
เองหันมาหนึ่งสองสาม โอเค อีนนท์ถ่ายให้กูมั่งดิ
สอง เออ อ๋อหล่ออ่ะ เลิศ ผิวเผินมาก ดาราสาวดาวยั่วแห่งกรุงโซลจีน แซ่บเหมือนต้มยำน้ำกะทิเลย เออ โป๊ะแตกไปเลยค่ะวันนี้ ต้องแตกค่ะเขื่อนนครเขื่อนขันต้องแตก
ดูดิอุ้ยรูปนี้สวย เนี่ยดูของผลงานนี้อีก ดูดูผลงานที่กูถ่าย
ไอ้สาวเซี่ยงไฮ้
เอามาจ่ายมาค่ะร้อยสิบหยวน
กินกะทิแกงเขียวหวานเวอร์
อุ้ยดูดิกูถ่ายให้ไอ้อีกอย่างเยอะอะ
ถ้าถ่ายตอนเรียนมา
หัวอีดอกเขาไม่มีใครรับหรอกยี่สิบรูปอะ <laughs> ดีแล้วอย่าไปจ้างเลยอีดอกยี่สิบรูปร้อยหยวน
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ที่เขารับถ่ายสัตว์
<laughs>
คือคนถ่ายเยอะมากเดินเข้ามาแต่ปฏิเสธเพราะถ่ายสัตว์กูบอกมีสัตว์หนึ่งตัวนะ ก็คือไม่เอาเลยไปเลยแนบเลย
เออดีดี
ไม่ต่อราคาเลยไปเลย
เลิศอ่ะ เอกดิวด้วยนะ ค่ำคืนนี้
ถามจริง
แคปชั่นนี้
โพสที่อะไรแคปชั่นดีๆก็ไม่โพส
เออ
ไปก็มา
อยากจะเปลี่ยนแต่ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเลย
มาทำให้กูหน่อยไอ้โน้นเลย
อะไร
จะหน้าหนาวหรือหน้าไหนก็ไม่หวั่นไหวเท่าหน้าเธอ
เป็นที่อะไรกับหน้า
เหนื่อยและหนาวมากกับการมาถ่ายรูปที่เดอะบันนะคะวันนี้ ไหนคนที่บอกว่าไม่หนาวหายไปไหนแล้ว
คุณนี่ไงคุณยังไม่หนาวเลย
ให้พูดอีกรอบ
ไม่หนาวเลย
ถั่วงาถั่วงา
ไม่แต่ว่าเนื้อไม้ใหญ่มาก
อุ้ยตะขาบกับแมงป่อง
เทอร์ตี้เอ
เอก สามสิบแปดเหรอ ใช่ปะ อร่อย
อร่อยปะ
น้ำน้ำส้มสด
โอ้ยอันนี้เหมือนหม่าล่าไม้เล็กเลยอ่ะ
แต่ก็ไม่แปลกที่มันแพงอ่ะ
เอาร้องเพลงดิ
หิวอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
บายบายเดอะบันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เราจะพักผ่อนแล้วเราจะไปไหนกันรอติดตามดูนะคะทุกคน
Let's go.
ขอกลับที่พักให้รอดก่อน บ๊ายบาย
เอาอะไร
วันนี้เราก็มาอยู่ที่เบเกอรี่ขนมปังมีเยอะมากทุกคนหลากหลายเวอร์
เอาจ้า มาจ้า
อีดอกนี่เป็นคนแรกที่ต้องดึงหูตาให้มีดอน ไม่รู้จักอีดอกก็อยากแต่งโง่
อันนี้คือเราต้องไปลงลงยางใช่ไหม ยิ่งกว่ารถไฟกรุงเทพเวอร์โพสหนึ่งสองสาม
ทุกคนสวยมาก
วัดพระหยกขาว
พระยาขาวประเทศจีน
ประเทศจีน
เป็นพิธีที่ดูศักดิ์สิทธิ์มากทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่เหมือนบ้านเรา เอ๊ะเข้าไปยืนตรงไฟเขาอะ จากใบละเก้าร้อยสามารถต่อได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบ
ไอสัตว์
เห็นปะ ว้าว
ร้อยจะตายสัตว์
ใจโอเค <laughs> จะไม่ได้กลับไทยแล้วค่ะ